สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวภาคค่ำนะคะ ช่วงนี้ขอเชิญรับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงร่วมงานพระราชทานเลี้ยงรับรองในโอกาสงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษกของสมเด็จพระเจ้าชาลส์ที่สามและสมเด็จพระราชินีคามิล่าแห่งสหราชอาณาจักรบริเตนใหญ่และไอร์แลนด์เหนือณพระราชวังบักกิงแฮมสหราชอาณาจักร
วันที่ ห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบหกนาฬิกาสิบเอ็ดนาที ตามเวลาท้องถิ่นของกรุงลอนดอนสหราชอาณาจักร ซึ่งช้ากว่าเวลาประเทศไทย หก ชั่วโมง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประทับรถยนต์พระที่นั่ง จากโรงแรมเดอะแลนด์มาร์คลอนดอน โรงแรมที่ประทับ เสด็จพระราชดำเนินไปทรงร่วมงานพระราชทานเลี้ยงรับรองพระประมุข ประมุข และผู้แทนของประเทศต่างๆซึ่งสมเด็จพระเจ้าชาลส์ที่สาม และสมเด็จพระราชินีคามิลา แห่งสหราชอาณาจักรบริเตนใหญ่และไอร์แลนด์เหนือ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมจัดขึ้น ในโอกาสงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษก วันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ พระราชวังบักกิงแฮม ทั้งนี้ในเส้นทางที่เสด็จพระราชดำเนินผ่าน มีประชาชนชาวไทยที่อาศัยอยู่ในกรุงลอนดอนสหราชอาณาจักร มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ พระราชวังบักกิงแฮม สร้างขึ้นเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยสาม เดิมเป็นคฤหาสน์ของจอห์นเชฟฟิลด์ ดุกแห่งบักกิงแฮม ต่อมาพระเจ้าจอร์จที่สาม ทรงซื้อคฤหาสน์หลังนี้ เพื่อใช้เป็นที่ประทับส่วนพระองค์ และสำหรับพระราชินีชาร์ลอต ซึ่งเป็นที่รู้จักในชื่อคฤหาสน์ควีน ต่อมามีการปรับปรุงเติมครั้งใหญ่โดยสมเด็จพระราชินีนาถวิกตอเรียเมื่อครั้งดำรงพระอิสริยยศเป็นเจ้าหญิงมาประทับที่พระราชวังแห่งนี้เป็นพระองค์แรก พระราชวังแห่งนี้จึงเป็นสถานที่ประทับอย่างเป็นทางการของพระมหากษัตริย์และสมเด็จพระราชินีรวมทั้งเป็นสถานที่จัดงานพระราชทานเลี้ยงรับรอง ซึ่งระเบียงด้านหน้าของพระราชวังเป็นจุดที่พระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์แห่งสหราชอาณาจักรเสด็จออกสีหบัญชร เนื่องในโอกาสการเฉลิมฉลองที่สำคัญอาทิงานพระราชพิธีเฉลิมฉลองการครองสิริราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปีของสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองเมื่อปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบสอง งานพิธีสวนสนามกองทหารรักษาพระองค์รวมทั้งสมเด็จพระเจ้าชาร์ลที่สามและสมเด็จพระราชินีคามิล่าแห่งสหราชอาณาจักรบริเตนใหญ่และไอร์แลนด์เหนือในโอกาสงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษกในวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงอย่างพระราชวังบักกิงแฮมส่งพระดำเนินไปยังห้องที่จัดไว้สำหรับพระประมุขประเทศต่างๆอาทิประเทศไทยราชอาณาจักรบาเรนราชอาณาจักรภูฏานราชอาณาจักรเนเธอร์แลนด์รัฐกาตาร์และประเทศญี่ปุ่น ทรงมีพระราชปฏิสันถานกับพระประมุขประมุข และพระราชวงศ์ต่างประเทศที่มาร่วมงานพระราชพิธี เมื่อสมเด็จพระเจ้าชาร์ลที่สามและสมเด็จพระราชินีคามิล่าเสด็จออกณห้องโถง The Picture Gallery และเสด็จพระราชดำเนินถึงห้องที่จัดไว้สำหรับพระประมุข พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีมีพระราชปฏิสันถานกับสมเด็จพระเจ้าชาร์ลที่สามและสมเด็จพระราชินีคามิล่า หลังจากงานพระราชทานเลี้ยงรับรองพระประมุขประมุขและผู้แทนของประเทศต่างๆแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินกลับถึงยังโรงแรมเดอะแลนด์มาร์คลอนดอนโรงแรมที่ประทับเวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบหกนาที โดยการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงร่วมงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษกของสมเด็จพระเจ้าชาร์ลที่สามและสมเด็จพระราชินีคามิล่าแห่งสหราชอาณาจักรบริเตนใหญ่และไอร์แลนด์เหนือณมหาวิหารเวสต์มินสเตอร์โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยจะนำเสนอในวันถัดไป โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลทักษิณานุปทานเฉลิมฉลองวาระครบรอบหนึ่งร้อยปีวันประสูติและประกาศถวายสดุดีเฉลิมพระเกียรติคุณสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ไปยังพระที่นั่งอวนีวินิจฉัยในพระบรมมหาราชวัง ในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลทักษิณานุปทาน เฉลิมฉลองวาระครบรอบ หนึ่งร้อย ปีวันประสูติ และประกาศถวายสดุดีเฉลิมพระเกียรติคุณ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โอกาสนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการพานทองสองชั้น บูชาพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์รัชกาลที่เก้า และพระพุทธรูปประจำวันประสูติคู่พระอัฐิ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ซึ่งประดิษฐานในพระที่นั่งบุษบกมาลา ทรงคม ทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยาราชาวดี และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยกราบถวายราชสักการะพระโกศพระอัฐิสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ซึ่งประดิษฐานที่พระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรทรงคม
จากนั้นทรงประเคนพัดรองที่ระลึกพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลทักษิณานุปทานเฉลิมฉลองวาระครบรอบหนึ่งร้อยปีวันประสูติสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์แด่สมเด็จพระราชาคณะและพระราชาคณะสามสิบเอ็ดรูปที่เจริญพระพุทธมนต์และถวายพระธรรมเทศนาจากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีอ่านประกาศถวายสดุดีเฉลิมพระเกียรติคุณสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้อำนวยการองค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติอ่านประกาศถวายสดุดีเฉลิมพระเกียรติคุณสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ทรงเป็นบุคคลสำคัญของโลก จบแล้วพระสงฆ์สามสิบรูปเจริญพระพุทธมนต์การพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลทักษิณานุปทานเฉลิมฉลองวาระครบรอบหนึ่งร้อยปีวันประสูติแล้วทรงจุดเทียนดูหนังสือเทศพระราชทานแก่เจ้าพนักงานพระราชพิธีเชิญไปปักที่จงกลธรรมาสน์ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทรงธรรมที่หน้าพระราชอาสน์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยที่หน้าพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรสำหรับพระอัฐิทรงธรรมทรงศีลพระเทพโมลีผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดเทพศิรินทราวาสถวายศีลและถวายพระธรรมเทศนา จบแล้วทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมบูชากันเทศทรงทอดผ้าไตรสิบห้าไตรและย่ามที่ระลึกพระสงฆ์ที่สวดพระพุทธมนต์และถวายพระธรรมเทศนาสดับปกรณ์พระอัฐิทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกถวายพระพรลาเจ้าพนักงานนิมนต์พระสงฆ์อีกสิบหกรูปขึ้นนั่งยังอาสน์สงฆ์ทรงทอดผ้าไตรและย่ามที่ระลึกพระสงฆ์สดับปกรณ์แล้วทรงคมพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์รัชกาลที่เก้าและพระพุทธรูปประจำวันประสูติคู่พระอัฐิหน้าพระที่นั่งบุษบกมาลาทรงคมพระโกศพระอัฐิที่หน้าพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตร
สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ทรงประกอบพระกรณียกิจที่มีคุณูปการต่อประเทศในหลายด้าน ได้แก่ด้านการศึกษา ทรงส่งเสริมการเข้าถึงการศึกษาสำหรับคนยากจน คนชายขอบ และเด็กที่มีความต้องการพิเศษ ศูนย์พัฒนาเด็กปฐมวัย โรงเรียนระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษาบนภูเขา และเกาะที่ห่างไกล ในพื้นที่ชายแดนและชุมชนแออัด ทรงรับองค์กรการกุศลไว้ในพระอุปถัมภ์หลายองค์กร ทรงเป็นอาจารย์สอนภาษาฝรั่งเศสในมหาวิทยาลัยหลายแห่งด้านวิทยาศาสตร์ทรงให้ความสำคัญของวิทยาศาสตร์ในการสร้างสันติภาพ การขจัดความยากจน และการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม ทรงสนับสนุนนโยบายระยะยาวด้านวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ เพื่อความเป็นเลิศและเพื่อการพัฒนา โดยทรงส่งเสริมทางการเงินเพื่อให้นักเรียนได้เข้าร่วมการแข่งขันทางด้านคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ระดับโลก ด้านวัฒนธรรมทรงรับสั่งได้หลายภาษาทำให้ทรงมีพระปฏิสัมพันธ์กับบุคคลและชุมชนที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมทรงเป็นนักอ่านนักเขียนโดยได้แปลและเรียบเรียงหนังสือในหลากหลายประเทศทั้งภาษาไทยและภาษาฝรั่งเศสนอกจากนี้ยังทรงสนับสนุนวงดนตรีและการแสดงของไทยในท้องถิ่นเช่นคณะหุ่นกระบอกโจหลุยทรงจัดตั้งกองทุนเพื่อการส่งเสริมดนตรีสากลสนับสนุนนักดนตรีไทยในการศึกษาต่อและส่งเสริมการแข่งขันและคอนเสิร์ตทั้งในและต่างประเทศทรงสนับสนุนวงดุริยางค์ซิมโฟนีกรุงเทพและวงซิมโฟนีออเคสตราแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและทรงเป็นองค์อุปถัมภ์โรงละครโอเปร่ากรุงเทพรวมทั้งสถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนาในวาระครบรอบหนึ่งร้อยปีวันประสูติในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก องค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติจึงได้มีมติสดุดีเฉลิมพระเกียรติคุณสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ทรงเป็นบุคคลสำคัญของโลก
หน่วยงานต่างๆจัดพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายแด่สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ในวาระครบรอบหนึ่งร้อยปีวันประสูติ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเสด็จลงณพระวิหารวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามทรงเป็นประธานในการบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานซึ่งวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามจัดอุทิศถวายแด่สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ในวาระครบรอบหนึ่งร้อยปีวันประสูติ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ทรงประกอบพระกรณียกิจเป็นคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชนนานับประการทรงทำนุบำรุงวัดและกิจการอันเกี่ยวข้องมากมายโดยเสด็จไปทรงบำเพ็ญพระกุศลณวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามอยู่เสมอทรงเป็นประธานในการบูรณปฏิสังขรณ์สุสานหลวง เมื่อเสร็จการพระเมรุพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญพระสรีรางคารมาบรรจุไว้ณสุสานหลวง ที่ศาลาพระราชศรัทธาวัดปทุมวนาราม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานพระบรมราชูปถัมภ์ในการบำเพ็ญกุศลอุทิศถวาย สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ในวาระครบรอบ หนึ่งร้อย ปีวันประสูติโดยมีท่านผู้หญิงศรีสว่างวงศ์บุญจิตราดุลเป็นประธานฝ่ายฆราวาสซึ่งวัดปทุมวนารามร่วมกับมูลนิธิสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกจัดขึ้นเพื่ออุทิศถวายเป็นพระกุศล ที่วัดป่าสิริวัฒนวิสุทธิ์ในสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์อำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์รองประธานกรรมการบริหารวัดเป็นประธานเปิดพระรูปสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ซึ่งคณะสงฆ์และคณะกรรมการวัดจัดสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อรำลึกในพระกรุณาธิคุณและเป็นอนุสรณ์แห่งความดี จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติปีที่หนึ่งร้อย ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานผ้าไตร ยี่สิบ ไตร เพื่อเชิญไปถวายพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ที่เจริญพระพุทธมนต์และพระสงฆ์ที่รับทักษิณานุปทาน โอกาสนี้ได้มีพิธีทอดผ้าป่ามหากุศลเพื่อนำปัจจัยทำนุบำรุงเสนาสนะของวัดป่าสิริวัฒนวิสุทธิ์ซึ่งเป็นวัดแรกและวัดเดียวที่ทรงรับไว้เป็นวัดในพระองค์เมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบ รวมทั้งทรงรับเป็นประธานในการจัดสร้างเจดีย์ศรีพุทธคยาณวัดแห่งนี้เพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในโอกาสทรงครองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปีและทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา และที่ตึกกัลยาณิวัฒนาโรงพยาบาลสงฆ์ผู้บริหารและบุคลากรมูลนิธิโรคไตร่วมบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานอุทิศถวายแด่สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เพื่อน้อมรำลึกในพระกรุณาธิคุณที่ทรงบำเพ็ญพระกรณียกิจด้านการสาธารณสุขโดยเฉพาะการช่วยเหลือผู้ป่วยโรคไต ทั้งนี้มูลนิธิได้จัดทำโครงการปลูกถ่ายไตถวายเป็นพระกุศลทำการปลูกถ่ายไตแก่ผู้ป่วย หนึ่งพัน คนระหว่างวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้ป่วยที่ประสงค์จะเข้าร่วมโครงการสอบถามข้อมูลได้ที่ ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง สอง ศูนย์ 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 เก้า แปด หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท คิดนีไทย ดอท โอ อาร์ จี
โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยขอเชิญชมสารคดีเฉลิมพระเกียรติเนื่องในงานเฉลิมฉลอง หนึ่งร้อย ปีวันประสูติสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์วันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชุดกรมหลวงนราธิวาสราชสดุดีวันนี้เสนอตอนคีตะราชนครินทร์ค่ะ
ดนตรีเป็นสื่อสุนทรียศาสตร์ที่สร้างความสุขช่วยกล่อมเกลาจิตใจ นับเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตผู้คนและเป็นองค์ประกอบสำคัญในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ของชาติไปสู่ความเจริญทั้งทางร่างกายอารมณ์สังคมสติปัญญาและจิตใจ ด้วยเหตุนี้สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์จึงสนพระทัยด้านดนตรีมาตั้งแต่ทรงพระเยาว์ โดยเฉพาะดนตรีคลาสสิก ซึ่งทรงให้การสนับสนุนและอุปถัมภ์ในกิจการดนตรีศิลปะการแสดงและการศึกษาดนตรีแก่เยาวชนตลอดจนนักดนตรีชาวไทยอย่างต่อเนื่อง ตั้งพระทัยที่จะสนับสนุนให้เกิดการพัฒนาในวงการดนตรีคลาสสิกของไทย โดยพระราชทานทุนทรัพย์ส่วนพระองค์จัดตั้งกองทุนเพื่อส่งเสริมการศึกษาดนตรีของเยาวชน ต่อมาได้เปลี่ยนเป็นกองทุนส่งเสริมดนตรีคลาสสิกในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ที่มีส่วนสำคัญในการกระตุ้นความสนใจดนตรีคลาสสิกให้แพร่หลายทั้งในภาครัฐและเอกชนส่งผลให้สถาบันอุดมศึกษาหลายแห่งได้จัดตั้งคณะดุริยางคศาสตร์ศิลปกรรมและสร้างบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญเพิ่มขึ้น
ปณิธานของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ และพระกรณียกิจ ทางด้านดนตรีที่ทรงสนพระทัย และ ทรงมีพระกรณียกิจที่ส่งเสริม กิจกรรมทางด้านดนตรี อย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดพระปณิธานอันหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือทรงอยากจะให้ทรงอยากจะเห็นการเรียนการสอนทางด้านดนตรีของประเทศไทยเป็นระบบที่เป็นมาตรฐานจริงจัง และได้พัฒนาขึ้นไปสู่ระดับ นานาชาติ
จากพระดำริที่ว่า ประเทศไทยควรมีสถาบันสอนดนตรีคลาสสิก ตลอดจนพัฒนาเยาวชนไทยที่มีความสามารถพิเศษด้านดนตรีคลาสสิก ให้มีความเป็นเลิศเทียบเท่าระดับโลก ซึ่งนำไปสู่การก่อตั้งสถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนา สถาบันดนตรีคลาสสิกแห่งแรกของประเทศ โดยความร่วมมือจากคณะดุริยางคศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากร และกระทรวงวัฒนธรรม เพื่อเทิดพระเกียรติในโอกาสที่ทรงเจริญพระชนมายุ แปดสิบสี่ พรรษา วันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ รวมทั้งพัฒนาบุคลากรที่มีความสามารถพิเศษทางดนตรีคลาสสิกให้มีมาตรฐานระดับสากล รวมทั้งส่งเสริมความรู้ความเข้าใจอันดีเกี่ยวกับดนตรีคลาสสิกสู่สาธารณชน โดยการเป็นตัวหลักสำคัญในการเผยแพร่ความรู้และประสบการณ์ด้านดนตรีคลาสสิกให้กับสังคมไทย
สถาบันก็ได้ดำเนินการ ครบ ทุกด้านในฐานะของ สถาบันการศึกษาในฐานะของมหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐ ในการที่จะเผยแพร่ จัดสรรสร้างสรรค์บริหารจัดการองค์ความรู้ทางด้านดนตรีกิจกรรมดนตรีและสิ่งที่ จรรโลงศิลปะวัฒนธรรมของชาติไปควบคู่กับการพัฒนาดนตรีในรูปแบบของดนตรีของโลก
ปัจจุบันสถาบันดำเนินการจัดการเรียนการสอน รวมทั้งประสานความร่วมมือทางวิชาการกับสถาบันการศึกษาทั้งในและต่างประเทศ เพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนข้อมูลด้านดนตรี อันเป็นประโยชน์แก่นักศึกษา รวมถึงทำหน้าที่ในการพัฒนามาตรฐาน กำหนดเกณฑ์การประเมินมาตรฐานความรู้ ความสามารถ และทักษะของนักดนตรีไทย เป็นการพัฒนาวงการดนตรีคลาสสิกของไทยให้ก้าวหน้าทัดเทียมนานาชาติ
สิ่งที่ท่านส่งเสริมคือส่งเสริมคนครับ คือผมว่าถ้าถ้าถ้าดูดีเนี่ยสิ่งที่ท่านหนึ่งในพระดำรัสท่านเนี่ยคือท่านพูดว่าการเรียนรู้ด้านศิลปศาสตร์เนี่ยคือการยกทำขัดเกลาให้จิตใจคนเราเนี่ยมีจิตใจที่ดีขึ้นอาจจะเข้าใจสภาพสังคมได้มากขึ้นหรืออะไรก็ตามนะครับแล้วท่านก็มองว่าจริงๆการที่ให้คนไปเห็นวัฒนธรรมข้างนอกเนี่ยจากต่างประเทศหรืออะไรก็ตามเนี่ยครับ แล้วนำกลับมาใช้เพื่อพัฒนาในบริบทที่เหมาะสมเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญเพราะฉะนั้นจริงๆถ้าสังเกตจริงๆเนี่ยผมว่าดนตรีหรือศิลปศาสตร์หรือศาสตร์อื่นก็ตามเนี่ยท้ายสุดอ่ะก็คือการพัฒนาคนที่ที่สถาบันเราเน้นก็คือเราทำงานกับชุมชนกับสังคมเยอะมากนะครับเพราะเรามองเหมือนกันเรามองว่ามันต้องคอนเน็กกับคนให้ได้ถ้าดนตรีคลาสสิกมันถูกมองว่ามันเป็นภาพสูงใช่ไหมครับเมื่อก่อนแล้วคนไม่กล้าปีนบันไดขึ้นไป ลบภาพนั้นยังไงครับเราก็ต้องเข้าหาแล้วมาเจอกันตรงกลาง
จากพระปณิธานของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์สถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนาได้ดำเนินงานสืบสานจนเห็นผลเป็นที่ประจักษ์สู่สายตาชาวไทยและชาวโลก โดยพัฒนาศักยภาพทางด้านดนตรีคลาสสิกสู่ความเป็นเลิศในระดับภูมิภาคและระดับนานาชาติตามปรัชญาของสถาบันที่ว่า ดนตรีแห่งชีวิตดนตรีแห่งแผ่นดิน ซึ่งพระปณิธานและพระวิสัยทัศน์ของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์นั้นเปรียบดั่งแสงสว่างส่องนำทางดนตรีคลาสสิกของไทยอย่างแท้จริง